แต่อย่างประโยคของคนหูดีอ่ะเขาจะใช้ภาษาที่ดีกว่าคนหูหนวกเยอะ ตอนนี้คนหูหนวกก็ต้องพยายามอ่านหนังสือให้เยอะๆ เพิ่มความรู้เพื่อที่จะได้เท่าทันแบบว่าสื่อสารกับคนหูดีได้เข้าใจ เรียนรู้การใช้ประโยคอะครับ บางคนก็คือก็เป็นธรรมชาติของแต่ละคนที่จะอ่านเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างครับ
เรา คือ OIC อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูออกเสียงตามปกติลูกไม่ต้องดีดเสียง ต้องเงียบตามพี่เขาเหรอ
พี่แตมได้ยินบ้างไหมคะตอนที่เป็นหูหนวกหรือว่าไม่ได้ยินเลย
อ๋อพี่ไม่ได้ยินเลยครับเป็นเสียงเงียบเลยสมมติเวลามีเสียงดังระเบิดหรือว่ามีคนตะโกนหรือมีเสียงดังอะไรก็พอจะได้ยินนิดหน่อยครับ
พี่เป็นตั้งแต่เกิดหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเมื่อก่อนพี่เกิดมาก็ไม่ได้ยินเลยอะครับ ก็เป็นคนหูหนวกตั้งแต่เกิดเลยครับ
แล้วตอนที่พี่เรียนยังไงเหรอคะ
เมื่อก่อนเริ่มเรียนใช่ไหมครับอนุบาลพี่เรียนโรงเรียนร่วมครับที่มีคนปกติเรียนด้วยครับก็เรียนแบบง่ายๆแบบเด็กๆเรียนป.1 ถึงป.6 ครับ แล้วก็ย้ายมาเรียนโรงเรียนคนหูหนวกถึงม.1 ถึงม.6 เลยครับเป็นโรงเรียนของคนหูหนวกโดยเฉพาะเลยครับ
ตอนที่พี่เรียนโรงเรียนปกติ ตอนนั้นพี่เรียนได้ไงครับ
อ๋อตอนเรียนรวมกับคนปกติใช่ไหมครับก็จะมีการเขียนพูดคุยใช้สีหน้าท่าทางการชี้อย่างเงี้ยครับเป็นภาษามือธรรมชาติครับ
แล้วตอนที่เรียนโรงเรียนหูหนวกเขาสอนยังไงเหรอคะ
คุณครูเขาก็จะเริ่มสอนโดยการใช้ภาษามือก็เราก็ใช้ภาษามือเรียนรู้ภาษามือเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆก็ฝึกใช้ภาษามือตั้งแต่ตอนนั้นครับ ก็เรียนรู้ภาษามือคำศัพท์ใหม่ๆก็สามารถเรียนกับคนหูดีและคนหูหนวกได้อ่านปากได้ คนหูดีก็สื่อสารกันได้ครับ
แล้วพี่สอบลูกคนอื่นได้ไหมคะ
ตอนนั้น ก็คือพี่ก็จะเรียนช้าครับเวลาสอบเวลาอะไร ก็ต้องพยายามครับทำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรครับแต่ส่วนใหญ่ก็คนหูดีก็จะเก่งกว่าพี่ครับ
แล้วที่บ้านพี่แตมต้องให้คุณพ่อคุณแม่ติวเสริมไหมคะเพื่อที่จะทำให้เรียนเท่าคนอื่น
มีครับคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยสอนเริ่มกับเริ่มก็คือสอนอ่านปากก่อนครับ ฝึกพูดฝึกสื่อสาร แล้วก็เขียนด้วยครับมีเขียนร่วมด้วยพอฝึกแล้วเพราะอยู่รวมกับคนหูดีก็ต้องฝึกพูดกับเพื่อนคนหูดีครับ สำคัญเลยคือการออกเสียงครับ
การเรื่องหูหนวกมันมีหลายแบบไหมครับ
คนหูหนวกก็จะแบบมีไม่ได้ยินเสียงเลย เวลามีใครพูดหรืออะไรเราก็จะ ไม่ได้สนใจหรือว่าหันไปดูเลยครับถ้าคนหูตึงก็จะพอได้ยินแล้วก็อาจจะได้ยินเสียงแล้วก็หันไปคุยด้วยได้อย่างเงี้ยครับ
ตอนที่พี่เริ่มเรียนภาษามือแรกๆพี่เรียนยังไงครับ
เริ่มจากโรงเรียนคนหูดีใช่ไหมครับ ก็คือเป็นภาษามือพื้นฐานแบบง่ายๆแล้วพอไปเรียนโรงเรียนเสถียรโรงเรียนของคนหูหนวกจริงๆแล้วอ่ะ ก็จะมีคุณครูช่วยทำภาษามือกอไก่ขอไข่เป็นการสะกดนิ้วมือเป็นคำศัพท์ต่างๆครับว่าคำนี้ความหมายว่าอะไร
แล้วภาษามือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเหมือนกันไหมคะ
อย่างสะกดนิ้วมือก็คล้ายๆกันแต่ว่าภาษามันก็ไม่เหมือนกันนะครับ
ตอนเวลาพี่สอบยังไงคะ
ก็จะมีคุณครูคอยสอนภาษามือเราก็ให้ทำสะกดนิ้วมือเป็นการตอบคำถามเหมือนเป็นการทบทวนบทเรียนไปด้วยถ้าถูกหรือผิดก็จะแบบมีการแก้ไขแล้วก็จะมีการทบทวนให้ไงครับ
สำหรับคนหูหนวกนะครับก็จะมีคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือกับมีคนที่ได้เรียนหนังสือคนที่ไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยจะเขียนไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้อยู่แล้วในทุกๆประเภทแต่ว่าเขาจะเขียนไม่ได้ด้วยสำหรับคนหูหนวกที่ไม่ได้เรียนหนังสือแต่ถ้าใครที่ได้เข้าระบบการศึกษาจะเขียนได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เขียนเหมือนคนหูดีภาษาหรือไวยากรณ์เนี่ยจะมีความสลับกันไม่แน่ว่าบางคนอ่านคำเนี่ยก็เข้าใจบางคนก็อ่านไม่เข้าใจแบบนั้นครับแต่ว่ากลุ่มที่ยากลำบากสุดๆก็คือกลุ่มไม่ได้เรียนหนังสือครับ เวลาคนอื่นให้อ่านเขาจะไม่สามารถที่จะอ่านคำภาษาไทยอื่นได้เลย และสำหรับกลุ่มคนหูหนวกที่เข้าระบบการศึกษาเรียนจบชั้นระดับต่างๆเนี่ยถ้าหูหนวกจบม.3 อาจจะมีความรู้ความคิดเท่าสักป.4 ของคนหูดีป.6 ของคนหูดีแบบนั้นครับ หรือบางคนกลุ่มคนหูหนวกก็ได้เรียนถึงป.ตรีนะครับแต่เรื่องของความรู้เนี่ยก็อาจจะยังไม่มากเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ว่าในอนาคตมหาวิทยาลัยเนี่ยถ้ามีเกิดขึ้นใหม่ๆก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ
แล้วคนที่หูหนวกแบบไม่ได้ยินเลยแบบพี่แตมกับคนที่หูหนวกแบบว่าพอได้ยินบ้างหูตึงใช้ชีวิตต่างกันกับพี่แตมไหมคะ
ใช้ชีวิตก็ค่อนข้างต่างกันนะครับจริงๆคนหูหนวกเวลาคุยสื่อสารกันก็สื่อสารเข้าใจเพราะว่าไม่ได้ยินนะครับบางคนก็อาจจะมีเขียนสื่อสารกันบ้างแต่คนหูตึงเวลาสื่อสารบางคนเขาได้ยินเขาก็จะรู้เรื่อง อาจจะใช้เครื่องช่วยฟัง แล้วก็ได้ยินเสียงคล้ายๆกับคนหูดีเลยก็พูดคุยสื่อสารกันเข้าใจชัดเจนแต่คนหูหนวกบางทีก็อาจจะสื่อสารออกเสียงไม่ชัดเจนก็จะมีการสื่อสารผิดพลาดกันบ้างครับ
แล้วเครื่องช่วยฟังทำงานยังไงเหรอคะ
อย่างคนหูหนวกที่ใช้เครื่องช่วยฟังนะครับบางทีใส่เครื่องช่วยฟังแล้วได้ยินคนอื่นคุยกันก็จะไม่รู้ว่าความหมายที่เขาคุยกันอะคุยกันว่าอะไรแต่ว่าถ้าบางคนที่เขาเข้าใจหรือว่าฟังเข้าใจเนี่ยเขาใส่เขาก็จะเข้าใจเลยครับว่าเสียงนั้นอะความหมายว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ย
คนพิการทางการได้ยินนะครับหรือว่าถ้าเราเรียกกันจริงๆก็คือคนหูหนวกนะครับ แล้วก็ถ้าประเภทนี้สำหรับพ่อเอาแค่2ประเภทใหญ่ๆเลยก็คือคนหูหนวกคือไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับแล้วก็อีกอันคือคนหูตึง นะครับคนหูตึงก็อาจจะต้องมีการใช้เครื่องช่วยฟังเขาอาจจะฟังได้แต่อาจจะฟังไม่ชัดเจนนักหรือว่าการสื่อสารไม่เข้าใจ 100% นะครับด้วยเสียงแต่สำหรับคนหูหนวกเนี่ยนะครับสื่อด้วยเสียงไม่มีทางเข้าใจเลยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สามารถสื่อกับคนหูหนวกได้ดีที่สุดก็คือภาษามือครับและมีบางคนถามว่าภาษาเขียนล่ะสื่อได้ไหม ได้ครับแต่ก็ไม่ครบ 100% เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าการได้เรียนหรือการรับการศึกษาในแต่ละที่ในแต่ละบุคคลก็ไม่เท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นถ้าจะสื่อด้วยภาษาเขียนนะครับพอเขียนเสร็จปุ๊บก็ต้องมาอธิบายนะว่าคำนี้หมายถึงอะไรและเจ้าตัวเนี้ยต้องการคุยเรื่องอะไรกับคนหูหนวกส่วนเรื่องของหูฟังหรือการได้ยินต่างๆตรงนี้นะครับก็สามารถช่วยให้ชีวิตของคนที่ มีการได้ยินเพียงเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใช้เครื่องขยายในการช่วยฟังเนี่ยช่วยให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบันได้ครับสำหรับปัญหาของพวกเขาปัญหาก็คือว่า ช่องทางการสื่อสารนะครับระหว่างคนหูดีกับคนหูหนวกจะทำอย่างไรนี่คือประเด็นที่น่ารักสำหรับคนหูหนวกแล้วก็ คนหูตึงครับ
หันมา ทำปากชัดๆทำปากชัดๆ โอเคต่อไปสกินเพื่อนคนหน้า ห้ามออกเสียงนะ ทำซ้ำได้นะให้เขาแน่ใจว่าถูกหรือเปล่า
อ้าวอ้าวรู้หมดเลย
เอาแล้ ว
ไม่รู้เหมือนกันอะ
อ้าว
คิดว่าเป็นคำว่าอะไรป้าแพร
ลาบูล่า
ลาบูล่า ลาบูล่าเฉลยคือลาบูล่าเปล่า
หนูรู้ ระเบิดเวลา
อ๋อระเบิดเวลา
เฮ้ยแต่ปากใกล้เคียงนะ
อ๋อ
ลาบูล่าเฮ้ยได้อยู่ แต่พลอยต้องชอบแน่ๆเลย ห้ามออกเสียง ได้แล้ว
อีกรอบ
ไอ้แจ๊ดลิน
ลาบอก อะไรอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อะไร ลาแบ
อ่ะตอบเลยตอบเลย
อ่ะแจ๊ดลินคิดว่าคำว่าอะไรคะ
ลาบองบองไม่ในแปลว่าภาษาขนมในภาษาฝรั่งเศส
ลาบงบง แหวนพลอยเฉลยค่ะ
สโนไวท์ ฮะ
อ้าวทำไม
สโนไวท์โอ้ยก็
ลาเบเบ้
หนู
อ่ะสลับที่ โอเค อย่าออกเสียงอย่าออก อ่ะตอบค่ะ
ของใช้จีน
ของใช้จีน
ของใช้ดี
เย้
ครูใจดีค่ะ
อ่ะ
ได้ยินว่าโค้กใช้ดี
อ๋อ
ของใช้จีน ห้ามออกเสียงนะไม่เอาแบบ ไม่เอานะ ออกแนวเหมือนกระซิบกันแล้วตอนนี้ ห้ามออกเสียง
เอาเลย
กบยำยำ
โอลำลำ
ลูกครับเฉลย
ขวดน้ำ
ขวดน้ำอ่ะคราวนี้ให้เพิ่ม ใช้ท่าทางได้ แต่ห้ามออกเสียง ปากก็ยังขยับได้นะลูก
Let's go Everybody let's go.
ปากไปไหนอะปาก หรือว่าจำไม่ได้
อ่ะเอาไป
แนวตั้ง แนวตั้ง
แนวตั้ง แจ๊เรียนเฉลยค่ะ
รถไฟฟ้า
ทำให้พี่
รถ
อันนี้รถ
ไฟ
ไฟ
แล้วก็ฟ้า
โอ้
รถ
โอเค
ไฟฟ้า ข้างในนี้
ได้ไหมเนี่ย
นี่
ไหนห้อย
ไหนทำท่าทาง
วางลูกโป่งก่อนวางลูกโป่งก่อนเอาท่าเขาด้วย
กินข้าว
เอาฮะ อ้าว
รถไฟฟ้า
เดี๋ยวรถไฟฟ้ากลับมายังไงลูก
เมื่อกี้บอกว่ากินข้าววะ
หรือเมียทำเขางง
กินข้าวยามเช้า
ทำแต่ห้ามบอกห้าม
ทำท่า
เอาท่าลูกครับ
ทำไมต้องขโมยของฉันด้วย
ไหน สีเขียว สีเขียว กินทุเรียน ทุเรียน
เป็นไง ถือว่าให้7.4 คะแนนเพราะว่าแบบช่วยกันใบ้ทุกคนเลย โอ้ยอันนี้ง่ายนะ
กระโดดตบ
ไม่ใช่ ไม่
ขี้โกง
เอาใหม่เลย
ฟาวฟาวเปลี่ยนคำเปลี่ยนคำ แจ๊สนะครับ อย่าลืมปากด้วย ท่าเขาทำไงท่าเขาทำไง ดีได้เว้ยแต่จะได้เว้ย ชอบปาก ลูกครับตอบอย่างมั่นใจครับ
อมยิ้ม อมยิ้ม
ถูกต้อง
หนูช่วย หนูช่วย
โอ้ย
แล้วพี่แตมทำงานอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้พี่ทำงานเป็นพนักงานบริษัทครับ
พี่ทำงานรวมคนปกติหรือว่าทำงานรวมคนหูหนวกครับ
ทำงานรวมกับคนปกติครับ ก็จะมีคนหูหนวกแบบพี่นะ3คนครับที่อยู่ที่นั่นครับ
แล้วถ้าพี่จะสื่อสารกับ คนที่ไม่ได้เป็นหูหนวกอะครับ
ก็สื่อสารกันโดยการเขียนบางทีก็ใช้การพูดบ้างทำภาษามือแบบท่าทางธรรมชาตินะครับ
แล้วถ้าคนปกติทำภาษามือมั่วๆเขาจะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจนิดหน่อย <laughs> เข้าใจว่า เป็นต้องเป็นท่าทางธรรมชาตินะครับ
ถ้าพี่ต้องเขียนหรืออ่านอะไรบางอย่างพี่ต้องใช้ภาษาเดียวกันกับคนปกติไหมครับ
คนหูหนวกอาจจะใช้ภาษาไม่ค่อยเก่งเท่าคนหูดีปกติเขาก็จะใช้ ภาษาที่แบบเข้าใจยากบางคนหูดีอ่านก็อาจจะอ่านเข้าใจอย่างเงี้ยครับแต่อย่างประโยคของคนหูดีอ่ะเขาจะใช้ภาษาที่ดีกว่าคนหูหนวกเยอะตอนนี้คนหูหนวกก็ต้องพยายามอ่านหนังสือให้เยอะๆเพิ่มความรู้เพื่อที่จะได้เท่าทันแบบว่าสื่อสารกับคนหูดีได้เข้าใจเรียนรู้การใช้ประโยคอะครับบางคนก็คือก็เป็นธรรมชาติของแต่ละคนที่จะอ่านเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างอย่างเงี้ยครับ
ผมเคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเรื่องที่เขาแบบว่าเรียบเรียง คำไม่เหมือนกันใช่ไหมอยากให้ยกตัวอย่างว่ามันประมาณไหนอะครับ
บางทีก็จะขาดประธานหรืออะไรประมาณนี้เหมือนจะใช้คำแบบค่อนข้างสลับกัน อย่างอยู่บ้านอย่างเงี้ยอาจจะใช้คำว่าบ้านอยู่
แล้วตอนที่พี่อ่านคำปกติแล้วมันสลับกันก็จะยังเข้าใจอยู่ใช่ไหมคะหรือว่าไม่เข้าใจแล้ว
มีทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจครับ ถ้าแบบสมมติพี่เขียนประโยคสลับกันก็เขาก็จะมาถามพี่อีกที ว่าจะต้องเหมือนแก้ไขตรงไหนเข้าใจไหมอะไรเงี้ยครับ
คือคนหูหนวกเนี่ยสำคัญคือเขาใช้สายตาเนื่องจากหูเขาไม่ได้ยินเขาจะใช้สายตาในการมองแล้วเขาก็ต้องเรียนภาษามือแล้วภาษามือเนี่ยต้องใช้ยังไงเป็นแบบไหนมีไวยากรณ์อย่างไรเรามีไวยากรณ์เป็นภาษามือของเราถ้าประโยคภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราไปโรงเรียนในตอนเช้าเวลา9โมงถ้าทำภาษามือเป็นคำๆแต่ไวยากรณ์ของภาษามือไทยคำว่าโรงเรียนไปเช้า9แบบนั้นครับคือไวยากรณ์ภาษามือจะแตกต่างกับภาษาพูดของภาษาไทยก็คือเรามีไวยากรณ์เป็นของเราตามหลักของภาษามือ
แล้วอย่างนี้มันทำให้งานมีปัญหาไหมคะ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายไหมคะ
คิดว่ามีนะครับ บางทีเวลาอ่านไม่เข้าใจก็ทำให้แบบอาจจะ มีความหงุดหงิด อาจจะต้องถามแบบจนละเอียดจนกว่าจะเข้าใจอย่างเงี้ยครับ
คนถ้าทำงานในบริษัทเดียวกัน คนหูหนวกกับคนอื่นเขาได้เงินเท่ากันไหมครับ
จริงๆแล้วสมมุติว่าถ้าเป็นหน่วยงานราชการเขาก็จะต้องประเมินความสามารถความรู้เงินเดือนก็น่าจะต้องแตกต่างกันนะครับ สมมุติถ้าคนหูหนวกมีความสามารถเก่งเงินเดือนก็เหมือนกับเท่าๆกับคนหูดีเลยครับ แต่ถ้าคนหูหนวก ความสามารถ ค่อนข้างน้อยไม่มีความสามารถพิเศษก็คิดว่าเงินเดือนก็น่าจะลดลงครับไม่เท่ากันครับ
แล้วคนทั่วไปเคยเข้าใจผิดเกี่ยวกับพี่แตมไหมคะ แบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนหูดีบางคนก็อาจจะมองว่าคนหูหนวกแปลกแล้วก็ดูทำอะไรได้ไหม เหมือนไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับคนหูหนวกว่าเป็นแบบไหนสื่อสารรู้เรื่องไหมเขียนเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยครับก็คืออาจจะต้องทำความรู้จักนะครับแต่บางทีก็มองว่าคนหูหนวกอาจจะสื่อสารไม่เข้าใจ เวลาคนหูหนวกคุยกันก็จะมีบางคนหันมามอง ก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะ มองว่าคนหูหนวกเขาใช้ภาษามือสื่อสารกัน แต่คนหูหนวกไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาแต่คนหูดีอาจจะชอบหรือไม่ชอบอันนี้ก็ไม่แน่ใจครับแต่มันเป็นเรื่องปกติที่คนหูหนวกเขาใช้ภาษามือคุยกันอย่างเงี้ยครับ
ตอนแรกผมก็งงว่าต้องมองใครต้องคุยกับใครยังไงต้องคุยกับล่ามหรือว่า คนหูหนวกแต่หลังผมก็เข้าใจแล้วครับ
รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าต้องคุยยังไงหรือว่าแบบต้องมองใครก่อน พอคุยเรื่อยๆแล้วก็เข้าใจแล้วค่ะว่าต้องมองพี่เขาแล้วก็ฟังคนที่เป็นล่ามให้ค่ะ อยากให้พี่แตมฟังเพลง Bird of a Feather ค่ะ เพราะว่าดนตรีมันเพราะดีค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดพี่แตมได้ยินก็น่าจะเป็นครั้งแรกของพี่แตมแล้วก็น่าจะรู้สึกดีค่ะ
ครับสำหรับตอนนี้นะครับในสังคมไทยตอนนี้เข้าใจว่าจะมีคนหูหนวกด้วยกันเนี่ย3ประเภทกลุ่มคนหูหนวกหมายความว่าเขาคือไม่ได้ยินเลยตั้งแต่กำเนิดเกิดมาเป็นคนหูหนวกและภาษาแรกของเขาก็คือภาษามือ ซึ่งเป็นภาษาของคนหูหนวก มีวัฒนธรรมเป็นของคนหูหนวก มีการศึกษาแบบคนหูหนวก เสียงเนี่ยเขาไม่สามารถจับได้เลยครับ นั่นก็คือว่าเขาเป็นคนหูหนวก 100% 2. กลุ่มคนหูตึง หมายถึงอาจจะจับเสียงได้บ้าง ได้ยินคำ ได้ยินอะไรอยู่บ้าง พอประมาณแบบนั้นครับ แต่ว่าคุยโทรศัพท์เนี่ยก็อาจจะรับสายได้แต่ไม่ชัดเจน ในการสื่อสารเนี่ยก็สามารถสื่อสารกับคนหูดีได้ แล้ว 3 คนหูหนวกภายหลัง หมายความว่าเกิดมาเป็นคนหูดี ไม่แน่ว่าอาจจะมีโรคเจ็บป่วยทำให้เสียการได้ยินภายหลัง หรือว่าเกิดอุบัติเหตุทำให้หูดับไปได้ ก็จะมีกลุ่มคนหูหนวกที่แบ่งกันอีกนะครับ อย่างเช่นว่ากลุ่มคนหูหนวกที่ใช้ภาษามือได้ กับกลุ่มที่คนหูหนวกใช้ภาษามือไม่ได้เลยก็มีครับ ซึ่งเขาเป็นคนหูตึง จริงๆผมอยากให้พก.ครับ แบ่ง เพราะตอนนี้เขาแบ่งแค่เป็นกลุ่มการได้ยินหรือสื่อความหมายอย่างเดียว แต่คนที่เสียการได้ยินภายหลังอะไรต่างๆ ก็ยังอยู่ในกลุ่มที่หมายเลข 2 เหมือนกัน ผมมาอยากจะให้พก.เนี่ยมีการแบ่งประเภทครับว่าคนหูหนวกที่ใช้ภาษามือได้เป็นประเภทที่ 2 กลุ่มที่เป็นคนที่หูดีมาและสูญเสียการได้ยินภายหลัง จะต้องเป็นสัก 2.1 แบบนั้นนะครับ เพื่อที่เราจะได้รู้ครับว่าเขาเป็นการสูญเสียการได้ยินภายหลังจากโรคหรือจากอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยอนาคตครับผมอยากให้แบ่งแบบนี้ไม่ใช่ว่าให้ทุกคนได้หมายเลข 2 กันทั้งหมด รัฐบาลก็จะเกิดความเข้าใจผิดว่าอ๋อทุกคนเนี่ยใน 400,000 จำนวนนี้คือคนหูหนวกที่ใช้ภาษามือได้ทั้งหมด จริงๆแล้วไม่ใช่ กลุ่มที่ใช้ภาษามือได้เนี่ยมีเพียงเล็กน้อยเลย แต่กลุ่มที่พูดได้มากกว่าเนี่ยจะมีมากกว่าแบบนั้นครับ
Oh I see อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Oh I see อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง